สวัสดีค่ะทุกๆคนพบกับพี่เพิร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่เพิร์ดก็จะมาแกะ kinderjoy โดยการมีสองฟองนั่นเองค่ะ เป็นของผู้หญิงทั้งสองอันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปแกะกันเลยนะคะ ฟองแรกก็จะเป็นฟองนี้นะคะ อันนี้เป็นฝั่งของเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมข้างในนะคะ แล้วเขาก็จะมีช้อนให้ตักขนมนะคะ ชุบสงสัยจังว่าข้างในมันจะเป็นอะไรไปแกะพร้อมกันเลยค่ะ โอ้ได้เป็นมินเนี่ยนค่ะทุกๆคนแป๊บหนึ่งมันหล่นนะคะ ได้เป็นมินเนี่ยนค่ะ เป็นมินเนี่ยนอย่างนี้เลยโอ้โหเป็นนินจาด้วยล่ะค่ะ อันนี้ไม่รู้ไว้ทำอะไรคะ ไหนลองทำก่อนนะคะ ชุบ อ๋อ เป็นนินจาอย่างนี้อะค่ะ เป็นนินจาอย่างนี้เจ๋งไปเลยนะคะอ๋ออันนี้เขามีใบอะไรให้บ้างนะ เป็นไดมินะ อ๋อ อันเนี้ยมันทำไม่ได้อะค่ะ นั้นเป็นของเก่าอะค่ะ พี่เพิร์ดมีของใหม่ที่สามารถเล่นได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เพิร์ดขอดูมันประกอบยังไงก่อนนะคะ โอเคค่ะ สอดไว้ตรงนี้ สอดเอาไว้ซุบสอดเอาไว้เลี้ยว แล้วเราก็ใช้อันนี้เสียบไปหรอกค่ะ ชุบ จะเสียบได้จริงๆเหรอ ชุบ เสียบยังไงพี่เพิร์ดเสียบไม่เป็น ฮึบ แล้วก่อนนะคะ ประกอบกันเสร็จเดี๋ยวโอ้โหหลุดไปใหญ่เลยค่ะทุกคน รอพี่เพิร์ดแป๊บหนึ่งนะคะ ชุบใส่ไว้ตรงนี้ ใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวถ้าพี่เพิร์ดทำไม่เป็นเหมือนกันค่ะ พี่เพิร์ดก็เพิ่งเคยทำ อันนี้เอาไว้ด้านข้างสิ นะ เอามาประกอบด้วยกันอันนี้ก็เอามาไว้ด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยว ตรงด้านหลัง โอ้โหพี่เพิร์ดใส่ไม่ได้อะค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเราไปไข่ต่อไปกันเลยนะคะ ปุ๊บ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะไอ้ขนมนะคะ แล้วก็เป็นช้อนตรงนี้นะคะ พี่เพิร์ดหวังว่าจะได้เป็นตัวตุ๊กตานะคะ เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ โอ้ทุกคนพี่เพิร์ดไม่ได้เป็นตัวตุ๊กตาแต่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นการ์ดมินเนี่ยนอีกแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนสิคะว่ามันเอาไว้ทำยังไง อ๋อใบอยู่นี่ จบอันนี้ดูจะต่อยากนะคะ เอาการ์ดสองอันนี้มาประกบกันเอาเอาสองอันนี้มาประกบกัน เอามาประกบกัน กันแล้วก็ เอาอันนี้มาต่อกับอัน มาต่อกัน ชุบ เอาไว้ใส่ข้างในเหรอพี่เพิร์ดใส่ไม่เป็นอ่ะ โอ้ยทุกคนพี่เพิร์ดใส่ไม่เป็นเลยอ่ะ นะคะมีเชือกอยู่แต่พี่เพิร์ดใส่ไม่เป็นทำยังไง มันใส่ยากอะทุกทุกคน อ๋อเราต้องเอามาต่อต่อกันนะทุกทุกคนแต่ว่าพี่เพิร์ดต่อไม่เป็นนะสิ อ่ามันจะต่อยังไงนะ พี่เพิร์ดต่อไม่เป็นแล้วมันจะต่อยังไงกันนะ อ๋อพี่เพิร์ดเริ่มเข้าใจแล้วค่ะเราทำอย่างนี้เนาะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าล่ะคะ ชึบเราอ้าให้เป็นอย่างนี้มากที่สุดนะคะ เอาใส่ไปไว้ข้างใน ก็ใส่ มันเข้าไปข้างใน ชุบ โอ้ทุกคนอันนี้มันตรงกันนะ จึ๊บพี่เพิร์ดก็จะได้เป็นวงกลมแล้ว แต่พี่เพิร์ดต้องใส่มินเนี่ยนยังไง พี่เพิร์ดไม่เข้าใจว่าต้องใส่มินเนี่ยนยังไงนะ จุ๊บ จุ๊บ โอ้ทุกคนพี่เพิร์ดแล้วมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้แล้ว อ๋อพี่เพิร์ดลืมใส่จุกแหละ ปึ๊บแล้วก็อันสุดท้าย โอ้มินเนี่ยนมินเนี่ยนมันอยู่ยังไงลูกทุกคนมันมันทำยากอะทุกๆคนมินเนี่ยนเนี่ย มันทำยากมากเลย ค่ะพี่เพิร์ดไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วเนี่ยมันทำยากมากอะ มันใส่ยากด้วยอะทุกๆคน ชึบ แล้วก็ อ๋อเราก็จะได้อย่างนี้แล้วแล้วเราจะเอาสายไปผูกตรงไหนอะ เรา จะไว้ตรงไหนอะเอาให้เชือกมาทุกคน อืม เป็น เป็นเชือกอย่างนี้อะค่ะเปิดแกะออกก่อน อ๋อเป็นเชือกยาวอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่สายเข้าไป ม้วนม้วนอย่างนี้นะคะ พี่เพิร์ดเคยเรียนลูกเสือก็เลยจำได้ว่าต้องมัดยังไงนะคะ ชุบ ผูกเสร็จแล้วค่ะ เหมือนในรูปภาพนี้เปียกเลย <laughs> มันก็จะมีรูปมินเนี่ยนอยู่ข้างในอะค่ะ โอ้ทุกคนมันชอบหล่นจ้ะ แต่พี่เพิร์ดชอบนะอันเนี้ย จุ๊บ เป็นรูปมินเนี่ยนเหรอค่ะ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงดีค่ะ ใช่พอจะพยายามใส่มันนะ มันต้องมีตรงนี้ด้านหน้า อ๋อพี่เพิร์ดทำไม่เป็นอะทุกๆคนมันทำยังไง พี่เพิร์ดสอดไม่ได้อะมันให้หมุนเลยจริงๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนกับมินเนี่ยนสุดน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย